พี่น้อง สวัสดีครับ หวายเด้อครับนี่หวายป่าหวายธรรมชาติ อันนี้นอหวายนี่ครับนอกับหนวดมันนี่ครับนอมันนี่ นี่นอ อันนี้หนวดเด้อครับนี่ ตัดเอาเอาหนามมันออก เอาไปหยัง เอาไปออมครับ ออมใส่ไก่ก็ได้ออมกินตามมันก็ได้ครับแกง ก็ได้ครับ ของแซ่บบ้านเฮาพี่น้องครับนี่ของแซ่บอีสานหวาย อันนี้หวายธรรมชาติหวายป่าหวายแม่น้ำมูลนี่นี่ครับกอมันครับนี่ กอขึ้นอยู่ข้างแม่น้ำมูลนะครับนี่ อาหารธรรมชาติครับหลายอันนี้ก็ปลาครับปลาหูลิง ปลาไม่ลาบติดกันอยู่นี่ครับอันนี้ก็น้ำกำลังแห้งลงครับนี่ไม่เป็นมาบนี่นี่ครับนี่ ไม่เป็นมาบนี่นี่แหละกำลังแห้งลง พอดีผมคิดอยากหวายก็เลยมาเอาครับ เอาไปหยังเอาไปออมใส่ไก่นี่พี่น้องมันหันมีไก่อยู่ แล้วผมผมตัดหน่อยพี่น้องหยอดหลายครับหยอดหลายๆผมเอาไปได้แล้วอยู่มันเอาหญ้าครับไม่ได้น้ำ อันนี้นอบ่ค่อยมีนะครับนี่นอได้อยู่แง่บ่หลายบ่ค่อยมีมันมันอยู่ในผมกับบ่ได้เอาเสียมมานำ ผมเอาแต่มีดบ้องมีดโตมาครับกำลังตัดเอาครับ กอหวายครับบ่มีหัวแนวเกาะเด้นี่ บ่เป็นหวายปลูกนี่พี่น้อง หวายธรรมชาติหวายป่าครับนั่นก็เป็นห้วยเป็นมูลเป็นหยังลมหันครับนั่นแม่น้ำมูล หัวบูปลาลงมาเอานี่ มันครับหนวดมันเหมือนอาหยะนี่หนวดงามครับผมหนวดหวายครับผม อันนั้นมาหากินไว้กินหมามันครับนี่ มันเป็น เพิกเป็นถ้ำเข้าไปทางไหนครับผมเป็นบ่อเข้าไป คุณครับนอมันครับผมเอาบ้างหันคุณ ทางไหนนอมันแต่ว่านอบ่ขลายดอกครับนอมันน้อยหน่อยนึงมันก็คือหวายปลูกหวายปลูกมันค่อยนอไง อันนี้หวายธรรมชาติดอกครับนี่หวายปลาเด้นี่ หวายปลาเกิดเอง มันมีผู้ใดปลูกมันครับมันมันมันมาเกิดเองนี่หลายครับแถวนี่หลายครับมีแต่หวายเลยครับนี่ ของอยู่ของกินบ้านเฮา น้ำนี่น้องน้ำไหลครับคุณน้ำไม่ได้น้ำ เจ็บระวังครับตำมือไปหาหมอให้หมอพาได้ครับนี่มันธรรมดาดิดูได้บ่เป็นนี่ มันเอาไงเนี่ยเอาไหวเอาหยางหยังนี่ ผู้ใดเห็ดบ่เคยเห็ดบ่เคยเอายาครับอย่ามาตองอย่ามาไก่มัน แต่น่ะผมเคยเอาครับยังโดนปักเลียอยู่ เอาคลิปนี้ครับนี่สวัสดีครับพี่น้อง